อดีตขุนคลังร่ายเหตุผลทำไมต้องยกเลิก MOU สี่สิบสาม นายธีระชัย ภูวนาถนรานุบาล รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ และอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง โพสต์เฟซบุ๊กในรูปบทความเรื่อง เหตุผลต้องยกเลิก MOU สี่สิบสาม วงเล็บบทความที่หนึ่ง ระบุว่า ถามว่ามีเหตุผลใดบ้างที่สนับสนุนให้รัฐบาลไทยสมควรยกเลิก MOU สี่สิบสาม ตอบว่าเหตุผลที่หนึ่ง เพราะยกเลิกได้ MOU เป็นข้อตกลงระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลกัมพูชาทำขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ประเทศไทยและกัมพูชามีปัญหาเรื่องเขตแดนมานาน หลังจากกัมพูชาได้รับเอกราชจากฝรั่งเศส รัฐบาลทั้งสองฝ่ายจึงได้ร่วมกันลงนามในบันทึกความเข้าใจฉบับหนึ่ง ซึ่งในบทความนี้เรียกย่อว่า MOU สี่สิบสาม เนื้อหาหลักคือจัดตั้งคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม วงเล็บ Joint Border Committee หรือ เจ บี ซี เพื่อปักปันเขตแดนตามเอกสารสามฉบับ คือ อนุสัญญาฉบับปีคศหนึ่งเก้าศูนย์สี่ สนธิสัญญาฉบับปีคศหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด และแผนที่ที่จัดทำขึ้นตามผลงานการปักปันของคณะกรรมการระหว่างอินโดจีนกับสยาม ตามอนุสัญญาฉบับปีคศหนึ่งเก้าศูนย์สี่ และสนธิสัญญาฉบับปีคศหนึ่งเก้าเจ็ด อย่างไรก็ดี เวลาผ่านมานานถึง ยี่สิบห้า ปีจนถึงปัจจุบัน ก็มีความคืบหน้าน้อยมาก ไม่สามารถมีการสร้างกำแพงเขตแดนได้ แต่กลับมีการละเมิดหลายครั้ง ในข่าวกระดาษเปื้อนหมึกที่เขมรไม่แยแส นายคำนูนสิทธิสมาน อดีตสว ได้อธิบายต่อสำนักข่าวอิสราว่า สาระสำคัญที่สุดอยู่ที่ข้อห้า เพื่ออำนวยความสะดวกในการสำรวจแนวเขตแดนทางบกร่วมกัน หน่วยงานของรัฐบาลและเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานเหล่านั้นจะงดเว้นการดำเนินการใดๆ ที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมของพื้นที่ชายแดน เว้นแต่เป็นการดำเนินการของคณะอนุกรรมการเทคนิคร่วม ซึ่งหมายความว่าแต่ละฝ่ายจะรุกล้ำไม่ได้ จะเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่ไม่ได้ ไม่ว่าจะสร้างสิ่งก่อสร้างอะไรทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นถนน วัด ตลาด หรืออะไรก็ตาม ขุดสนามเพลาะไม่ได้ วางกับระเบิดก็ไม่ได้ ซึ่งฝ่ายไทยไม่เคยทำ แต่ปรากฏว่ากัมพูชาได้ละเมิดมาแล้วประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ครั้ง เมื่อไทยแจ้งไป กัมพูชาแก้ไขให้เพียงประมาณ หนึ่งร้อย ครั้ง วงเล็บ ข้อมูลมาจากรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ปณิธานวัฒนายากร นักวิชาการด้านความมั่นคงในรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การไม่มีกำแพงเขตแดนดังกล่าวทำให้ชาวกัมพูชารุกล้ำได้ง่าย ก่อปัญหาการค้าของเถื่อน ธุรกิจสแกมเมอร์ และกาสิโนรุกล้ำ รวมถึงกลุ่มของนายฮุนเซน มีการใช้เขตแดนที่ไม่มีกำแพงเป็นประโยชน์ในการก่อความขัดแย้ง เพื่อปลุกกระแสความรักชาติในการเลือกตั้งหลายครั้ง ล่าสุดเกิดกระแสคนไทยเรียกร้องให้ยกเลิก MOU สี่สิบสาม ปรากฏอมรินทร์นิวส์รายงานว่าโฆษกยุติธรรมเขมรแถลงข่าวว่าไทยยกเลิก MOU สี่สิบสาม ฝ่ายเดียวไม่ได้ ถ้าเขมรไม่สมยอม เพราะ MOU สี่สิบสาม มีสถานะตามกติกาสหประชาชาติเป็นสนธิสัญญา ผมมีความเห็นว่ากัมพูชาแสดงท่าทีมาตลอด ยี่สิบห้า ปี ไม่ต้องการยกเลิก MOU สี่สิบสาม เพียงแต่เก็บเอาไว้เพื่อเป็นยันเบรกมิให้ฝ่ายไทยสามารถสร้างกำแพงเขตแดนได้ เบื้องต้นก็ย่อมแสดงเจตนาชัดเจนว่าการยกเลิกจะเป็นประโยชน์แก่ไทยมากกว่ากัมพูชา ถามว่าถ้าหากว่า MOU สี่สิบสาม เข้าข่ายเป็นสนธิสัญญา ไทยมีสิทธิ์ยกเลิกฝ่ายเดียวได้หรือไม่ ตอบว่าได้ เนื่องจากกัมพูชามีการละเมิดหลายครั้ง ตามอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยกฎหมายสนธิสัญญา คศหนึ่งเก้าหกเก้า วงเล็บ Vienna Convention on the Law of Treaties หนึ่งเก้าหกเก้า ข้อ หกสิบ ระบุว่า การยกเลิกเนื่องจากถูกละเมิด ข้อย่อยหนึ่ง กรณีที่เป็นสนธิสัญญาระหว่างสองประเทศ ประเทศหนึ่งอาจยกเลิกหรืออาจระงับการมีผลใช้เป็นการชั่วคราว ซึ่งสนธิสัญญาบางส่วนหรือทั้งหมดได้ ถ้าหากอีกประเทศหนึ่งทำการละเมิดข้อตกลงอย่างมีนัยสำคัญ ดังนั้นข้ออ้างของโฆษกยุติธรรมเขมรจึงเป็นโคมลอยไม่ตรงกับกติกาไม่สามารถขัดขวางไทยยกเลิก MOU สี่สิบสาม ได้ นี่เป็นเหตุผลที่หนึ่งที่สนับสนุนการยกเลิก MOU สี่สิบสาม